ธนาคารกรุงศรีอยุธยานะครับ เปิดแคมเปญเงินฝากนะครับที่อัพมากขึ้นกว่าเดิม อัพในเรื่องอัตราดอกเบี้ยนะครับกับเงินฝากไม่ว่าจะเป็นเงินฝากเทอมสั้น เทอมยาวเงินฝากปลอดภาษีนะครับ 24 เดือนนะครับให้อัตราดอกเบี้ยสูงเลยทีเดียวนะครับในแต่ละแบบเดี๋ยวคลิปวิดีโอนี้จะรวมทุกแบบนะครับอยู่ด้วยกัน แล้วเดี๋ยวเราไปเจาะนะครับแต่ละแบบกันว่ามีดีอย่างไรแล้วก็น่าสนใจขนาดไหนนะครับ ติดตามรับชมฝากกดไลค์กด Subscribe ท้ายคลิปมีวิธีการนะครับผูกบัญชีนะครับให้โอนเงินอัตโนมัติเพื่อคุณจะไม่พลาดในการออมเงินในการฝากเงินนะครับ เงินฝากนะครับมีอะไรบ้างหนึ่งเงินฝากประจำ7 เดือนนะครับเทอมสั้นระยะสั้นดอกเบี้ยสูงถึง 1.8% ต่อปี เงินฝากเทอมยาวฝากประจำนะครับ 14 เดือนอัตราดอกเบี้ย 2.2% ต่อปี และเงินฝากปลอดภาษี 24 เดือน อัตราดอกเบี้ยสูงถึง 2.9% ต่อปี แบบไม่เสียภาษีได้ดอกเบี้ยเต็มๆ เงินฝากประจำพิเศษ 7 เดือนนะครับ มอบอัตราดอกเบี้ยสูงนะครับในระยะเวลาอันสั้นนะครับ 7 เดือนให้อัตราดอกเบี้ย 1.8% ต่อปี รับดอกเบี้ยทุกเดือนนะครับ ฝากขั้นต่ำเพียง 10,000 บาทนะครับ เงื่อนไขสำคัญของฝากประจำพิเศษ 7 เดือน 1 สำหรับลูกค้าบุคคลธรรมดาที่มีอายุ 12 ปีบริบูรณ์ขึ้นไปณวันที่เปิดบัญชีสำหรับบุคคลธรรมดาที่มีอายุต่ำกว่า 12 ปี ต้องได้รับความยินยอมจาก เปิดบัญชีจากบิดามารดานะครับหรือผู้ปกครองตามกฎหมายเท่านั้น 2 จำนวนเงินฝากในการเปิดบัญชีครั้งแรกและการฝากครั้งต่อไปนะครับทุกครั้งต้องไม่น้อยกว่า 10,000 บาทนะครับ 3. กรณีฝากเงินเพิ่มเติมต้องดำเนินการฝากที่สาขาของธนาคารกรุงศรีอยุธยาเท่านั้นไม่สามารถฝากผ่าน kma กรุงศรีแอปหรือช่องทางอื่นของธนาคารได้แต่อย่างใด 4. ธนาคารจะจ่ายดอกเบี้ยประจำทุกเดือนหลังหักภาษีณที่จ่ายนะครับโดยจะจ่ายดอกเบี้ยณวันที่ตรงกับวันที่ฝากเงินนะครับจนกว่าจะครบกำหนดระยะเวลาการฝากโดยธนาคารจะโอนดอกเบี้ยดังกล่าวข้างต้นนะครับเข้าบัญชีเงินฝากออมทรัพย์หรือบัญชีเงินฝากกระแสรายวันซึ่งได้แจ้งเป็นลายลักษณ์อักษรไว้กับธนาคาร 5. ธนาคารไม่มีการถอนเงินหรือมีคำสั่งเป็นอย่างอื่นนะครับให้ถือว่าตกลงต่ออายุการฝากเงินประจำนะครับฝากประจำ3 เดือนตามประเภทของลูกค้าโดยเงื่อนไขการฝากเงินและอัตราดอกเบี้ยนะครับเป็นไปตามประกาศของธนาคารที่ใช้บังคับอยู่ณวันที่ต่ออายุเงินฝากนั้น 6. กรณีถอนเงินก่อนครบกำหนดต้องถอนทั้งจำนวนของแต่ละยอดการฝากโดยหากเป็นการถอนเงินที่ฝากไว้ไม่ถึง3 เดือนนะครับนับจากวันที่ฝากธนาคารจะไม่จ่ายดอกเบี้ยและผู้ฝากเงินจะได้รับเงินต้นหลังจากหักดอกเบี้ยที่ได้รับไปแล้วก่อนหน้านั้นนะครับรวมภาษีหักณที่จ่ายทั้งนี้ผู้ฝากเงินสามารถขอคืนเงินภาษีหักณที่จ่าย ดังกล่าวได้จากกรมสรรพากรนะครับหากเป็นการถอนเงินที่ได้ฝากไว้ตั้งแต่ 3 เดือนขึ้นไป นะครับนับจากวันที่ฝากธนาคารจะจ่ายดอกเบี้ยในอัตราดอกเบี้ยเงินฝากออมทรัพย์ณวันที่ฝากของยอดเงินฝากนั้นนะครับตามจำนวนวันที่ฝากไว้จริง และผู้ฝากเงินจะได้รับเงินต้นและดอกเบี้ยที่คำนวณไว้ดังกล่าวข้างต้นหลังจากหักดอกเบี้ยนะครับของเงินฝากประจำพิเศษ 7 เดือนที่ได้รับไปแล้วก่อนหน้านั้นรวมภาษีหักณที่จ่ายนะครับทั้งนี้ผู้ฝากเงินสามารถขอคืนเงินภาษีดังกล่าวได้นะครับในตอนยื่นภาษีนะครับกับกรมสรรพากร 7 ธนาคารขอสงวนสิทธิ์ในการเปลี่ยนแปลงเงื่อนไขและวิธีการให้บริการโดยธนาคารจะแจ้งให้เจ้าของบัญชีทราบภายใต้หลักเกณฑ์ประกาศและระเบียบของธนาคารแห่งประเทศไทย 8 บัญชีเงินฝากประจำพิเศษ 7 เดือนไม่สามารถนำมาใช้เป็นหลักประกันสินเชื่อให้กับธนาคารได้ 9 เงื่อนไขการได้รับสถานะนะครับกรุงศรี Exclusive และกรุงศรีพรามนะครับเป็นไปตามประกาศของธนาคารนี่คือเงินฝากประจำพิเศษ 7 เดือนนั่นเองนะครับ เรามาดูเงินฝากประจำพิเศษ 14 เดือนนะครับเงินโตไวดอกเบี้ยสูงแล้วสูงอีกกับเงินฝากประจำ 14 เดือนอัตราดอกเบี้ยสูงถึง 2.2% ต่อปีนะครับ ฝากขั้นต่ำเพียง 10,000 บาทรับดอกเบี้ยเมื่อครบกำหนดการฝากเรามาดูเงื่อนไขกันนะครับ 1. สำหรับลูกค้าบุคคลธรรมดาที่มีอายุตั้งแต่ 12 ปีบริบูรณ์ขึ้นไปณวันที่เปิดบัญชีสำหรับบุคคลธรรมดาที่มีอายุต่ำกว่า 12 ต้องได้รับความยินยอมจากบิดามารดาหรือผู้ปกครองเท่านั้นนะครับจำนวนเงินฝากครั้งแรกและครั้งต่อไปนะครับต้องไม่น้อยกว่า 10,000 บาทแล้วก็กรณีฝากเงินเพิ่มเติมต้องดำเนินการฝากที่สาขาของธนาคารกรุงศรีอยุธยานะครับเท่านั้นไม่สามารถฝากผ่าน kma กรุงศรีแอปหรือผ่านช่องทางอื่นๆของธนาคารได้แต่อย่างใดนะครับเมื่อครบกำหนดนะระยะเวลาการฝากเงินนะครับธนาคารจะคำนวณดอกเบี้ยและโอนเงินดอกเบี้ยหลังหักภาษีหน้าที่จ่ายเข้าบัญชีเงินฝากประจำดังกล่าว 5 ถ้าไม่มีการถอนเงินหรือมีคำสั่งอย่างอื่นให้ถือว่าตกลงฝากเป็นเงินฝากประจำ3 เดือนนะครับตามประเภทของลูกค้าโดยมีเงื่อนไขการฝากเงินและอัตราดอกเบี้ยตามประกาศที่ใช้บังคับอยู่ณช่วงวันที่ต่ออายุเงินฝากนะครับ 6 กรณีถอนเงินก่อนครบกำหนดต้องถอนทั้งจำนวนแต่ละยอดการฝากโดยหากเป็นการถอนนะครับที่ได้ฝากไว้ไม่เกิน3 เดือนนะครับไม่ถึง3 เดือนนับจากวันที่ฝากธนาคารจะไม่จ่ายอัตราดอกเบี้ยหากเป็นการถอนได้ ตามที่ฝากไว้3 เดือนขึ้นไปนับจากวันที่ฝากนะครับธนาคารจะจ่ายดอกเบี้ยในอัตราดอกเบี้ยเงินฝากออมทรัพย์ณวันที่ฝากของยอดเงินฝากนั้นตามจำนวนวันที่ฝากจริง และผู้ฝากเงินจะได้รับเงินต้นและดอกเบี้ยคำนวณได้ดังกล่าวนะครับหลังจากหักดอกเบี้ยนะครับรวมภาษีหักณที่จ่ายที่ได้รับไปก่อนหน้านั้นแล้วนะครับผู้ฝากจะต้อง สามารถจะไปขอเงินคืนนะขอเงินภาษีหักหน้าที่จ่ายคืนจากกรมสรรพากร 7 ธนาคารขอสงวนสิทธิ์ในการเปลี่ยนแปลงเงื่อนไขวิธีการนะครับบริการโดยธนาคารจะแจ้งให้เจ้าของบัญชีทราบภายใต้หลักเกณฑ์ประกาศหรือระเบียบของธนาคารแห่งประเทศไทย เงื่อนไขการรับสถานะกรุงศรี Exclusive และกรุงศรีพรามเป็นไปตามที่ธนาคารกำหนดนี่คือเงื่อนไขของเงินฝากประจำพิเศษ 14 เดือน เรามาดูเงินฝากประจำนะครับพิเศษ 24 เดือนและ 36 เดือนนะครับที่ให้อัตราดอกเบี้ยแบบน่าสนใจ รวมถึงนะครับเป็นเงินฝากแบบปลอดภาษีด้วยนะถ้าเป็นบุคคลธรรมดานะครับ เรามาดูกันนะเงินฝากดอกเบี้ยสูงมันจะแบ่งออกเป็น 2 แคมเปญนะครับก็คือ 24 เดือนอัตราดอกเบี้ย 2.9% ต่อปีนะครับฝากเงินสูงสุดไม่เกิน 25,000 บาทนะครับต้องฝากเท่ากันทุกๆเดือนนะครับไปจน 24 เดือนเลยแล้วก็เงินฝากประจำนะครับพิเศษ 36 เดือนนะครับอัตราดอกเบี้ย 2.8% ต่อปีฝากเงินนะครับจำนวนเงินไม่เกิน 16,000 บาทนะครับเท่ากันทุกๆเดือนไปจนตลอด ไปจนครบ 36 เดือนนะครับหรือ 3 ปี รับสถานะเพิ่มกรุงศรี Exclusive เมื่อเปิดบัญชีและฝากเงิน 5 ล้านบาทรับสถานะเพิ่มกรุงศรีพรามเมื่อเปิดบัญชีและฝากเงิน 1 ล้านบาทนะครับตัวเงินฝากดอกเบี้ยสูง 2.9% ได้ดอกเบี้ยเต็มๆไม่เสียภาษีนะครับเริ่มต้นฝากเพียงเดือนละ 500 บาทฝากจำนวนเท่ากันนะครับกับจำนวนที่เปิดบัญชีนะครับเดือนละ 1 ครั้งนะครับ ก็คือสมมุติเราเปิดบัญชีฝากเดือนละ 10,000 บาทนะครับเดือนต่อไปก็ต้อง 10,000 บาท 10,000 บาทไปจนครบ 24 เดือนหรือ 36 เดือนแล้วแต่แคมเปญที่คุณเลือกนะครับพิเศษ สมัครบริการตั้งโอนเงินนะครับล่วงหน้าผ่าน kma นะครับกรุงศรีแอปและตัดบัญชีสำเร็จเพื่อฝากเข้าบัญชีในเดือนเดียวนะครับรับเลือกสิทธินะครับ e-คูปองมูลค่า 200 บาทจะเป็น Starbucks หรือ Shopee นะครับหรือกรุงศรีกิฟต์อะไรก็ได้นะครับก็ลองสามารถไปดูได้นะครับแคมเปญนี้ตั้งแต่ 1 กรกฎาคม 66 ถึง 31 ธันวาคม 2566 นะครับตัวเงินฝาก ประจำปลอดภาษีมันมีเงื่อนไขนะครับก็คือฝากเงินจำนวนเท่ากับจำนวนเงินที่เปิดบัญชีประจำทุกเดือนสมมุติเราตัดสินใจเปิดบัญชี 10,000 บาทหรือ 5,000 บาทก็ต้องฝาก 10,000 หรือ 5,000 บาทเนี่ยทุกๆเดือนไปจนครบ 24 เดือนหรือ 36 เดือนนั่นเองนะจะมาฝากต่ำกว่านั้นนะครับไม่ได้เด็ดขาดนะครับเริ่มต้นฝากตั้งเดือนละ 500 บาทสูงสุดนะครับ สูงสุดการฝากประจำปลอดภาษี 24 เดือนสูงสุดไม่เกิน 25,000 บาทนะครับ ฝากประจำปลอดภาษี 36 เดือนสูงสุดไม่เกิน 16,000 บาทนะครับดอกเบี้ยที่ได้รับไม่เสียภาษีนะ เพิ่มความสะดวกในการฝากด้วยการตั้งบริการโอนเงินล่วงหน้านะครับผ่าน kma กรุงศรีแอปหรือบริการโอนเงินระหว่างบัญชีนะครับ ผ่อนผันการขาดฝากไม่เกิน 2 งวดนะครับ ตลอดระยะเวลาการฝากนะ การตั้งโอนมันจะทำให้สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ ขั้นตอนการตั้งโอนล่วงหน้าผ่านกรุงศรีโมบายแอปนะครับ เข้าไปที่บัญชีตัวเองนะครับ บัญชีกรุงศรีโมบายแอปนะครับ ขั้นตอนที่ 1 เข้าหน้าเลือกโอนเงินบัญชีตัวเองนะครับ กดเลือกบัญชีออมทรัพย์ที่จะตั้งโอนนะครับ 3 กดเลือกบัญชีฝากประจำปลอดภาษีนะครับ ที่ต้องการตั้งโอนเงินเข้า 4 นะครับ ระบุเงินที่ต้องการจะตั้งนะครับ ถัดไป 5 นะครับ ตั้งเวลา 6 นะครับ ต้องตั้งเวลาแบบประจำเลือกทุกเดือน จากนั้นก็นับวันที่เริ่มต้นและสิ้นสุดการโอนและกดบันทึกนะครับ มันก็จะโอนทุกๆเดือนโดยที่เราไม่ต้องทำอะไรมัน แค่เตรียมเงินเอาไว้ในบัญชีของตัวเองก็พอให้เพียงพอนะ ให้เพียงพอสำหรับการหักโอนไปนะครับ ถ้าเกิดไม่เพียงพอเนี่ยมันก็จะโอนไปไม่ได้นะ เพราะเงินไม่ถึงนั่นเอง ขั้นตอนที่ 8 ก็เสร็จสิ้นจบแล้วไม่มีอะไรนะครับ ก่อนจากกันนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชนที่นี้ด้วยนะครับ สามารถโทรติดต่อนะครับ 1576 นะครับ หรือเข้าไปที่สาขาในวันทำการจันทร์ถึงศุกร์เวลา 8:30 นถึง 17:30 น.ก็สามารถที่จะไปได้หรือ www.krungsri.com นะครับ สามารถเข้าไปสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ไปฝากกันนะ